ครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ ถนนอุบลศรีสะเกษครับ ตอนนี้เดินทางมาจากอุบลสิกลับสระบุรีครับ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นครับ รถเป่าครับตอนนี้เป็นรถเป่าครับมาพิจารณาซอยกันนะครับสำหรับสายบรรทุกครับ เนี่ยเป็นรถเป่าแล้วครับ ผมเป่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยล้อกันยกแล้วเนี่ยครับมาเมืองตัวเหนียว มาดูยางครับยางยี่ห้อ โอ้มันแถมมากับรถครับรถหัวโฟตอนนี่ครับ เหยียบไม่ทะลุไหมครับเนี่ย มันน่าเชื่อว่าสิทะลุบานนี้ ไม้ตัวนี้เนี่ย ผมสิงัดออกเนี่ยมันงัดออกว่าได้มันผู เอามันคือทะลุได้เหรอครับ ลองพิจารณาด้วยกันครับ โอ้ผมลองเงือดไหล ว่ามันล้มมีหยังหัวครับ ลงว่าเมืองอ๋อไม่เหยียบไม่ขนาดเหยียบไม่ยังซ้ำเหนียวจะเหยียบเล็กมันสิเป็นจังใดอ๋อ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะไปยิงแล้วจะไปให้ช่างพิจารณาด้วยว่า มันคือเข่าได้ แต่เขาสิไปงัดออกซื่อๆมันยังงัดออกว่าได้มันยังผูแล้วเนี่ยเนี่ยครับเศษนะครับดูเศษมันครับนะ เอาก็บ่ฮู้เลยเรียนมาเลยล่ะมาช่วงนี้จะกระจอยครับเพราะว่าดูลักษณะได้เลยครับว่ายังไม่ได้วิ่งไปไกลเพราะว่ามันมีห้อยดำเนาะ เนี่ยรอยยังไม่ดำเลยครับ เอาคือเข้าได้แบบนี้คือดวงดีแท้ แต่ว่าจะเอายางอะไรบ่มีจะเอายางตัวลูกบัดมาใส่แทนครับสิไปเมืองว่ามันเป็นหยังมันคือเข้าได้เดี๋ยวให้สร้างคนพิจารณานำครับ ไปครับบ้านนี้ไปหาร้านยาง ตอนนี้อยู่ที่ตัวเมืองศรีสะเกษแล้วครับ ยังพันไม่มีร้านเฮ็ดยางอยู่ครับ สิ ให้ร้านเพิ่นมาพิจารณาซอยว่ามันเกิดได้จังใด มันน่าสิเกิดบ่แบบนี้ครับ แต่ว่า ปกติสิออกเส้นคู่ขันครับสิบ่ออกสุคู่ขันบาดนี้เพราะว่าร้านยางมันสิบ่ค่อยมีครับสิไปออกเส้นไปอุทุมพร สำโรงทาบศรีขอรภูมิเขาสุรินทร์ครับเดี๋ยวไปเส้นใหม่ครับเพราะเส้นนี้ก่อนสิฮอดแยกสมปอยในร้านยางหลายอยู่ครับ เพราะมันเป็นเส้นรถบรรทุกแลนหลายเนาะเส้นรถหินแลนครับ รถหินสุรินทร์ นะครับตอนนี้เป็น ทาง ถ้าตรงไปเขาศรีสะเกษครับเป็นทาง บ่เชิงว่าเลี่ยงเมืองเนาะครับ พอดีฮอดลาดยางแล้วครับตรงถนนเลี่ยงเมืองศรีสะเกษครับลาดบักมาตรฐานเลยครับ เบิดแล้วเบิดแล้วรถเป่าเจ้าครับขั้นไหนขั้นไหนบ่ โอ้อันนี้รถทีมงานเพิ่นบ่ รถทีมงานเพิ่นโอ้งามเนาะ ผมมักแข่งรถด้วยกันตอนนี้ เจ้าเพิ่งได้เจ้าพิจารณาซอยขอยดูมันคือเหยียบได้เอา
มันกู
ไม่มันผูบัดนี้เลยมันนำทางบ่ได้น่ะเด้ เขาสิมางานออกเนี่ยจนจับบ่ได้แล้วแม่เหยียบเขาเสียแม่เอามันเป็นน้ำยางบ่หรือมันเป็นน้ำยางเอา พอกันเงือดไปเนี่ยเอามันสิไปเหยียบอันนั้นได้บ่มันสิไปลงเงียงได้บ่ ที่แรกเขาว่ามันสายลมมันหัวบ่ว่ามันชูๆๆเบรกเลยว่า เพราะว่าล่มซุ่มนี่มันสิหลอกเนาะ
ล็อกล้อ
เออขอย่านมันหลอกล้อข้อยก็เลยเฝ้าลงมึง
อีกสองสั้น
เออพอดีมันบ่มีอันหา ช่วงหาน่ะมันเบิดแล้วมันเหยียบไม่มันใหญ่อยู่แต่ว่ามันหนุกผู
ไม่พุกไปเข่า
ก็ยังเข้าอยู่ แล้วบ่แม่นรถอันนั้นรถแล่นเร็วเลยรถอยู่ฝั่งขวาซ้ำ
ซับตัวไหน
เอาล้อใส่ล้อยกครับใส่ล้อยกเลยเอาตัวนี้มัน แล่นไปหัวซื่อๆสิสร้างเพื่อที่จะหน้าซอยว่ามันคือเขาได้
อันไหน
เดี๋ยวเพิ่นสิบ่เสียไม่ผู้ผัว
ไว้บอกวันนี้ไม่พูดสร้างเหยียบปั๊บมันกึบเลยคมเดียว
มันยาวดิ
เงาสีมันแรงเขาเลย
แล่นรถดิ
ซ้ำต้องเหยียบน้ำเหรอแม่น
เอ้า ไปสิไปงานออกมันงานบ่วะ
ได้แล้ว
เออมันผัวยังไง
เอาเร็ว
ยากเลยครับเพราะว่ามันบ่มีหม่องเหยียบอ่ะนี่ยางมันออกแล้ว โอ้ ยางเรียนยังบ่ได้พอ10เที่ยว เรียนมันนี่มุนเบิดเหรอ คือเขาได้เหรอ
ตรงเรามันเขาได้ตรงประตังหัวแล้วแข็งอยู่ได้ว่าผู้ก็ได้
ว่า
บ่ได้ผู้ได้เลย
เอาแล่นตรงทางนี่แหม่แต่คอยแล่นแต่คอยถอยไปเหยียบกว่ากระสิเงือดอยู่ดอก
ปีนคนเลยเจ๊
ดวงดีป่ะจ๊ะวะ เกิดมาเพิ่งเคยว่ะเจ๊เรียนรู้ว่าเพิ่งเคยว่ะ ว้า เงาซะป่ะนี่
ย่าพี่
เออจำเลยเหรอแล้วมันก็อยู่จังสีไล่นี่เนาะ
พี่ขึ้นมา
โอ้ยเงือดไหล
เดี๋ยวไปกับผมโอ้ยมันแม่นได้แก้ม
คือแม่นแต่ยังวะ
พวกรักงัวดิ
พวกลังวะ
เพราะว่าแม่นแล้ว
เอามันอยู่เล่นพี่เลยว่าจะอยู่เล่นใส่เลยถ้าว่าใส่ยังสิว่าอยู่นี่อยู่ในกลางทางนี่ นะ
เล่นมากแล้วเนี่ย
มันเด่นมาสิมันเด่นมาใส่บ่
นายเป็นไม่แบบเขา
เอ้ยเขาว่าไม่แบบนี่นะไม่แบบนั่นน่ะคอยไปเสียงานเห็นว่ามันขู่ออกเกิดแล้วนี่ที่แรกมันบ่อันนั้นนี่นะ
ไม่แบบแล้วก็ไม่แบบไปผลิตเขาละ
เออไม่ผู้ไม่อันนั้นน่ะนะ โอ้ยข่อยไปเฮร้านนั่นว่า ข่อยเฮ็ดบ่ได้ดอกข่อยมีเมียแรงก็เอาล้อข่อยล้อยก ยกมันก็ต้องเอาลงเอาเจียวลงเนี่ย <laughs> เอาลงก็เอาลงให้ได้แบบว่า โอ้ย ประมาณละล้านหนึ่งอ่ะ ข่อยเฮ็ดบ่ได้ดอกข่อยมีเมียแรงตัวเดียวว่าซั่น เอาตัวเดียวกันทีตัวข่อยมีล้อยกอยู่ ดูครับดูแผลครับ หนึ่งในล้านครับเหตุการณ์แบบนี้สิเกิดได้ เรียบร้อยแล้วครับบาทหมดไป200 บาท ถามสร้างเพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่ามันมีโอกาสเกิดได้แต่ว่ากะน้อยถ้าดวงบ่ดีอีหลี เกิดบ่ได้ว่าซั่นแสดงว่าผมดวงดีแล้ว <laughs> แต่ว่าสิถือคักแล้วครับสิยางใหม่เนาะ จังหวะมันพอดีพอดีเอา เพิ่นว่าเจ้าสิว่าหยังซ้ำนี่อั่นสร้างร้านยางว่าซั่นครับ สิว่าจะหยังแต่ไม่ผู้ว่าซั่นแต่ขนาดนั้น เกือบ กาบอ้อยมันเหียนำทางมันยังเข้าว่าซั่นแต่ถึงจังหวะบ่นั่นน่ะ เคยพ้อได้ว่าซั่นนี่กาบอ้อยเหียนำทางนะครับ เพิ่นเคยเฮ็ดอยู่ว่าซั่น เพราะกันเงืดจนหัวบุ่มคือกันล่ะเงืดก่อนของเจ้าอีกว่าซั่นน่ะ เพราะว่ากาบอ้อยมันเบาลงมันอ่อนกว่านี้ครับ ก็ถือว่า โอ้จักสิเป็นเมืองจังใดเนาะครับเนาะมันก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ฝั่งขวาจังซี่แหมมันก็สิขึ้นมาได้ผมก็ยังว่าอยู่ผมก็แล่นเบิ่งบ่ได้อันนั้นเด้ แล่นมาก็แล่นจังซี่แหม แต่อยู่ฝั่งซ้ายนี่อาจสิมีเศษไม้เศษหยังก็อาจสิแม่นครับ อันนี้อยู่ฝั่งขวาจังซี่มันคืออยู่ในทางแล้วเนาะ โอ้ย เรียบร้อยเลย ยางเรเดียนนี่ก็อยู่ประมาณ หมื่นกว่าอยู่แล้วครับ เพิ่นสิซอยได้เท่าใดบ่นี่ ไม่พร้อมนี่แล่นยังบ่ได้พอ10เที่ยวนี่แหละ สำหรับครับผมคลิปนี้เนาะคือว่าเนาะ เดี๋ยวแต่สิ <laughs> พ้อหยังแต่ละรอบครับมัน ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุทางการยางเนาะแบบนี้เนาะ ในล้อเนาะ สุดวิสัยครับ เหตุบ่คาดคิด อุบัติเหตุคือสิ่งที่ไม่คาดคิดอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วครับผมพ้อกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เสียหัวแล้วเสียเงินแล้ว <laughs> ครับสวัสดีครับ